ท่ามกลางป่าใหญ่ที่แสงแดดลอดผ่านใบไม้ เด็กชายตัวเล็กๆในเสื้อสีเหลืองนั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่ เขากอดเข่าพร้อมกับตุ๊กตากระต่ายสีขาวตัวเก่าๆน้ำตาคลอเบ้า เป้ใบเล็กวางข้างตัวใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว หนูอยากกลับบ้าน แม่จ๋า เด็กพึมพำเสียงแผ่ว อีกฝั่งของป่าอ้วนฟูแมวอ้วนลายส้มผู้รักขนมกำลังนั่งเอกเขนกใต้ต้นมะม่วงเขากำลังจะกินขนมโปรดแต่ทันใดนั้นเสียงร้องเบาๆดังแว่วมาจากลมที่พัดผ่านใบหูของอ้วนฟูกระตุกเขาชะงักเสียงใครนะ เขาค่อยๆวางขนมลงดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความสงสัย อ้วนฟูรีบวิ่งตะกุยเท้าไปทั่วหมู่บ้านไปตามเพื่อนๆหมูอ้วนไก่กุ๊กเต่าฉลาดกระรอกว่องไวเรามีเด็กหลงทางในป่า พอได้ยินคำว่าเด็กหลงทางทุกตัวก็ตื่นตัวทันทีกระรอกโดดลงมาจากต้นไม้หมูและทิ้งข้าวโพดไก่เลิกบ่นเรื่องไข่เต่าค่อยๆคลานมาด้วยความตั้งใจภารกิจเริ่มแล้ว พวกเขาเริ่มค้นหาทันทีเต่าใช้ความสามารถวิเคราะห์รอยเท้าที่เหลือไว้ในดินกระรอกกระโดดจากกิ่งไม้หนึ่งสู่อีกกิ่งเพื่อมองหาสัญญาณจากด้านบนไก่ใช้เสียงโหวกแหวกตะโกนเรียกหาหมูก้มดมกลิ่นอย่างจริงจัง อ้วนฟูเดินนำทีมด้วยหัวใจฮีโร่อย่ากลัวนะเด็กคนนั้นพวกเรากำลังมาช่วย หลังจากเดินทางผ่านพงไม้พวกเขาก็เจอเด็กน้อยนั่งร้องไห้ใต้ต้นไม้ดวงตาบวมแดงจากน้ำตาหนูโอเคไหม อ้วนฟูเอ่ยเบาๆพร้อมยื่นขนมให้เด็กมองแมวอ้วนขนฟูตรงหน้าอย่างประหลาดใจก่อนจะค่อยๆรับขนมมากินและพยักหน้าช้าๆเมื่อทุกตัวนั่งล้อมรอบเด็กก็เล่าว่าเขามาเที่ยวป่ากับครอบครัวแต่เผลอเดินเล่นเพลินจนหลงทางหนูวิ่งตามผีเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็ไม่เจอใครอีกเลยเสียงเด็กสั่นเศร้าจนทุกตัวน้ำตาคลอหมูกอดเด็กแน่นไก่สะอื้นเบาๆอ้วนฟูยิ้มละมุนงั้นเราจะช่วยหาทางกลับบ้านให้นะ ทีมวางแผนร่วมกันอย่างจริงจังเต่าจดจำตำแหน่งแหล่งน้ำจากแผนที่ในหัวกระรอกเสนอไปปีนต้นไม้สูงเพื่อสังเกตว่าเห็นหมู่บ้านหรือไม่ไก่บอกว่าจะตะโกนเรียกชื่อพ่อแม่เด็กจำได้ว่าเคยเห็นสะพานไม้ใกล้บ้านเราจะเริ่มจากตรงนั้น อ้วนฟูตัดสินใจ พวกเขาเริ่มเดินทางพาเด็กกลับลุยผ่านป่าทึบพงหญ้าและทางลาดชันแม้จะเหนื่อยแต่ไม่มีใครบ่นเด็กจับหางอ้วนฟูไว้แน่นกระรอกนำหน้าอย่างว่องไวเต่าคลานนิ่งแต่มั่นคงไก่คอยดูด้านหลังหมูช่วยแบกเป้ให้เด็กอบอุ่นยิ่งกว่าใคร จู่ๆฝนตกหนักลงมาทางลื่นมากเด็กสะดุดล้มและร้องไห้อีกครั้งอ้วนฟูรีบวิ่งเข้าไปพยุงเขาไม่เป็นไรนะเราจะไม่ทิ้งเธอไว้ข้างหลังเด็ดขาดเพื่อนๆกางใบไม้ใหญ่ให้กันฝนหมูเอาหลังอุ้มเด็กชั่วคราวทุกตัวช่วยกันเหมือนครอบครัวจริงๆฝนหยุดตกท้องฟ้าเริ่มเปิดดวงอาทิตย์โผล่ผ่านเมฆเด็กตาโตและชี้ไปข้างหน้านั่นไงหลังคาบ้านของหนู ทุกตัวร้องด้วยความดีใจพวกเขาวิ่งกันสุดแรงแบบลืมเหนื่อย แต่เมื่อมาถึงหน้าบ้านจริงๆเด็กกลับหยุดเดินหน้าบ้านดูคล้ายแต่ไม่เหมือนเสียทีเดียว มันดูไม่คุ้นเลยเด็กพูดเสียงแผ่วทุกตัวหันมามองหน้ากันสีหน้าจากดีใจเริ่มกลายเป็นความสงสัยและสับสนอีกครั้ง ไก่เดินไปเคาะประตูเจ้าของบ้านใจดีเปิดประตูออกมาหนูไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้จ้ะเธอส่ายหัวเบาๆพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนเด็กก้มหน้าอีกครั้งอ้วนฟูเดินเข้าไปลูบหัวเบาๆไม่เป็นไรเราจะไม่หยุดจนกว่าจะพาเธอกลับบ้านให้ได้ ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างลำธารทุกตัวนั่งพักเหนื่อยเด็กหลับไปในอ้อมแขนอ้วนฟูหมูหลับข้างข้างไก่พิงเต่ากระรอกปีนเล่นบนกิ่งไม้ทั้งหมดเงียบสงบแต่ในใจยังไม่หมดหวังเราจะหาบ้านให้เจอให้ได้อ้วนฟูพูดกับตัวเองเบาๆทันใดนั้นกระรอกร้องเสียงดังจากบนต้นไม้เฮเห็นพ่อแม่เด็กอยู่ตรงลานหมู่บ้าน ทุกตัวลุกพรวดพาเด็กวิ่งตามไปและแล้วเด็กวิ่งเข้าไปกอดพ่อแม่ที่เปิดแขนรับด้วยน้ำตาทุกคนยิ้มทั้งน้ำตาความสุขล้นหัวใจ ก่อนจากกันเด็กหันมากอดอ้วนฟูและเพื่อนๆแน่นขอบคุณที่ไม่ทิ้งหนู ขอบคุณที่ทำให้หนูไม่กลัวอีกต่อไปพวกเขากอดกันแน่นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเดินจากมาพร้อมเสียงหัวใจที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและความทรงจำดีๆตลอดไป